งานตลาดอาริยะเป็นสิ่งที่ชาวอโศกภาคภูมิใจ โดยได้ทำต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สามสิบเจ็ด แล้ว ซึ่งเป็นผลมาจากการปฏิบัติตามคำสอนของพุทธแท้ๆ พ่อท่านสมณโพธิรักษ์เคยบอกว่าการตลาดอาริยะเป็นสนามทดลองใจ ซึ่งแตกต่างจากงานอื่นๆ เพราะเป็นงานที่ชาวอโศกต้องสัมพันธ์กับคนข้างนอก ซึ่งมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน งานตลาดอาริยะจึงเป็นสนามทดสอบว่าเราจะลดอัตราของตัวเราได้มากน้อยเพียงใด จากครั้งแรกเมื่อ สามสิบเจ็ด ปีที่แล้ว ที่จัดงานตลาดอาริยะมีสินค้าง่ายๆ แค่ขายขนมครก ใช้ใบไม้แทนเงิน ขายอาหารจานละหนึ่งบาท ผ่านมา สามสิบเจ็ด ปี ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร เราก็ยังขายอาหารจานละหนึ่งบาทเช่นเดิม การจัดตลาดอาริยะเป็นการทำงานการเมืองแบบชาวบ้าน โดยไม่ต้องไปเป็นนักการเมืองก็สามารถทำประโยชน์ได้ แค่เรามีจิตที่เสียสละมาขายของในราคาถูก แล้วเงินก็จะกระจายออกไป เหมือนกับการได้ช่วยชาวบ้านอีกทางหนึ่ง เมื่อปีที่แล้วมีการจัดงานตลาดอาริยะขึ้นที่ริมแม่น้ำมูล ก็ได้บรรยากาศแบบริมน้ำ ในปีนี้เรานำตลาดมาไว้ในชุมชน ทำให้พี่น้องที่มาร่วมงานได้เห็นวิถีชีวิตของชาวอโศก ที่อยู่อย่างพอเพียงพึ่งตนเองได้ เป็นตัวอย่างที่ดีในสังคม ชาวบ้านที่มาซื้อของนอกจากจะมากับครอบครัวแล้ว บางทีก็เหมารถหกล้อกันมาทั้งหมู่บ้าน เพื่อมางานตลาดอาริยะ ตลาดอาหารบาทเดียวถ้าเราซื้อคูปองมาห้าบาท กินจนอิ่มแล้วก็ยังเหลือคูปองอีกสองบาท ชาวบ้านมีความสุขที่ได้กินของถูก มีความสุขที่ได้ซื้อของราคาถูก ชาวบ้านบางคนนำรถเข็นมาเอง แต่บางคนคงเป็นช่างก่อสร้าง ก็นำรถขนปูนมาใส่ของ เมื่อเราเห็นคนซื้อมีความสุข คนขายก็มีความสุขด้วย นี่คือความสัมพันธ์ของผู้ซื้อกับผู้ขายในงานตลาดอาริยะ ตลาดอาริยะนอกจากเป็นการฝึกชาวอโศกในเรื่องการเสียสละแล้ว ยังเป็นการฝึกชาวบ้านที่มาซื้อของในเรื่องของการแบ่งปัน ไม่เอาเปรียบ ไม่กอบโกย ลดละความเห็นแก่ตัว มาเฉลี่ยสินค้าราคาถูกให้กับทุกคน ได้มีโอกาสซื้อไว้ใช้อย่างทั่วถึงกัน และรู้จักวิธีการเข้าคิวซื้อสินค้า ชาวอโศกเป็นผู้มีความประมาณสิ่งของต่างๆที่นำมาขายนั้นไม่มีการกู้หนี้ยืมสินใครมาซื้อสินค้าแต่เป็นเงินของพี่น้องชาวอโศกทุกคนที่ได้ร่วมแรงร่วมใจทำงานมาตลอดปีถึงจะมาขายในราคาขาดทุนแต่ในทางจิตใจเราจะได้กำไรอาริยะคือความภาคภูมิใจที่เราได้มีส่วนร่วมในการเสียสละเพื่อให้พี่น้องได้มีความสุข แม่ให้ท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่าเมื่อหลายปีมาแล้วเห็นตากับยายมาซื้อน้ำยาล้างจานขวดละยี่สิบบาทก็เอาเงินเหรียญออกมานับใช้เวลานานจนกว่าจะครบ แล้วตากับยายก็เดินแบกน้ำยาล้างจานออกไปกันสองคน แม่ให้ท่านนั้นเห็นแล้วถึงกับน้ำตาซึมทีเดียว ถ้าเราไม่เคยเป็นคนจนคงรู้สึกไม่ได้ว่าคนจนนั้นน่าสงสารขนาดไหนถ้าคนรวยๆในสังคมคิดอีกสักนิดหนึ่งเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มาขายสินค้าราคาต่ำกว่าทุนสักปีละหนึ่งครั้งจะที่ใดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องในที่ของชาวอโศกมาขายของต่ำกว่าทุนให้คนจนๆดีกว่าเอาเงินไปทำอย่างอื่น ผลิตภัณฑ์หลายอย่างที่นำมาขายในตลาดอาริยะเป็นหัตถกรรมที่ชาวบ้านทำเป็นอาชีพเสริมบางหมู่บ้านสานกระติบข้าวบางบ้านทำหวดบางบ้านทำตะกร้าชาวอโศกจะสั่งสินค้ามาจากหลายที่เพื่อให้เกิดการกระจายรายได้กับพี่น้องประชาชนนอกจากนั้นในทุกวันนี้ชาวบ้านต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นสิ่งที่ปู่ย่าตายายทำไว้ก็ไม่มีใครสานต่อเช่นเครื่องจักสานการซื้อสินค้าเหล่านี้มาขายจะช่วยรักษาอาชีพเดิมไว้ให้คงอยู่ต่อไป นอกจากนั้นเมื่อหมดจากฤดูการทำนาแล้วชาวบ้านจะได้ไม่ต้องเดินทางออกนอกพื้นที่เพื่อไปหางานทำในเมือง สินค้าบางอย่างที่สั่งจำนวนหลายชิ้นต้องสั่งล่วงหน้าไว้ถึงครึ่งปีชาวบ้านจึงจะทำได้ทัน ถึงแม้เราจะขายสินค้าขาดทุนแต่ต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพราคาที่ซื้อมาจะเป็นราคาทุนไม่ได้บวกค่าขนส่ง คนที่มาช่วยงานทุกคนทำงานฟรีเมื่อเราหาได้มากแต่เราใช้น้อยจึงมีส่วนที่เหลือมาจุนเจือสังคม นี่คือสิ่งที่พ่อครูสมณะโพธิลักษณ์สอนชาวอโศกให้ทำงานเสียสละลดละกิเลส ถึงทำงานตลาดอริยะได้ยิ่งใหญ่แบบนี้การปฏิบัติธรรมได้ถูกทางสามารถลดละกิเลสเสียสละได้ทั้งวัตถุและแรงงาน ด้วยความเต็มใจแต่ในทางกลับกันหากเราคิดที่จะได้จะเอาสิ่งต่างๆมาเป็นของตนไม่มีการเสียสละ จะเป็นการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องหรือไม่พระพุทธเจ้าสอนให้เราลดละนายคลายถ้าไม่สามารถลดกิเลสได้จะมีพุทธแท้เกิดขึ้นได้อย่างไร การสอนให้คนไปรวยนั้นเป็นพุทธแท้หรือพุทธปลอม ในปีนี้แม้อากาศจะร้อนแต่ชาวบ้านก็นิ่งขึ้นอดทนขึ้น นี้อาจเป็นพัฒนาการของตลาดอาริยะซึ่งพ่อท่านเคยบอกว่าเราต้องติดอาวุธทำลายความโลภ การรอได้การอดทนได้การเห็นความสุขจากการให้สิ่งเหล่านี้อาจเข้าไปในกระแสของชาวบ้าน และเมื่อมีโอกาสทุกคนคงอยากทำได้แบบชาวอโศกนี่คือความสำเร็จจริงๆของการจัดงานตลาดอาริยะ การสืบทอดต้องมีการถ่ายทอดเมื่อคนรุ่นหนึ่งหมดเรี่ยวแรงในการทำตลาดอาริยะเด็กรุ่นใหม่ที่ได้ร่วมเรียนรู้ร่วมแรงร่วมพลังร่วมเสียสละแรงงานเพื่อให้เกิดตลาดอาริยะจะทำหน้าที่สืบทอดอุดมการณ์ขาดทุนของเราคือกำไรของเราและจะทำได้มากขึ้นเพราะเป็นผลมาจากสิ่งที่พ่อครูสมณะโพธิลักษณ์ได้บอกว่าเมื่อคนมีคุณบุญก็มีค้ำและกิจกรรมก็มีผลเจริญ จากการจัดงานตลาดอาริยะครั้งแรกเมื่อ สามสิบเจ็ด ปีที่แล้วยังมีผู้ไม่เชื่อว่าถ้าขาดทุนแล้วเราจะอยู่ได้อย่างไรมาวันนี้คนคนนั้นกลับมีคำถามว่าทำอย่างไรงานในครั้งหน้าเราจะขาดทุนได้มากกว่านี้